สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
สีสียังมองไม่เห็นอีกเหรอคะ
ตอนนี้ก็สวย
มองไม่เห็นคนสวยเลย มองไม่เห็นคนสวยเลยใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับสวย สวยเลย สวยเยอะมากเลยเสียดายนะบุญเราไม่ถึงกัน
หก หกสิบหกแล้วค่ะ
บุญฉันมีแต่ยังไม่ถึง
โอ้
ฟ้าจึงไม่เวทนา
เอาร้องอีกเอาอีกเอาอีกนิดนึงค่ะ
พอแล้ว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 
ยายหกสิบหกค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ็ดสิบกว่ายัง
เหรอเจ็ดสิบนั่นนี่
ไม่ขอคุณหน่อยเจ็ดสิบกว่ายายเนี่ยหกสิบหกเอง
เหรอบุญ
อ่าลอง
บุญฉันมีแต่ยังไม่ถึงฟ้าจึงไม่เวทนา คอย คอยแต่คอยทุกครา ดวงจันทราไม่เลือน เลื่อนมาใกล้เรา
เสียดายเนาะ
จ้าจ้ามีนิดหน่อยครับ มีนิดหน่อย ไม่ขอแล้ว
ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ FC ร้องเพลงเพราะ
ยังมีอีกวะคะ
มีข้างล่างค่ะ อ๋อ
ขาโชคดีค่ะก็สวย ปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกนะก็สวยนะ
โอเค
จ้าจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวต้อนรับเต็มที่เลยก็สวย
ค่ะ
นะขอบคุณค่ะก็สวย น่ารักน่ารักทั้งสองเลย
ค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้านะคะ
ครับ แน่นอนนะปีหน้าเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
จองล่วงหน้าเลย
โอเคค่ะ
จองล่วงหน้ากันถึงปีหน้ามาแน่นอนเลย
มาค่ะ ถ้าชีวิตยังอยู่
มาเปล่า
ปีหน้าเขาปีนี้เจ็ดสิบสี่ปีหน้าเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
เจ็ดสิบห้า
ใช่
กลับกันก็ได้ห้าเจ็ดห้าเจ็ดกลับลงมาเป็น
มาค่ะ มาค่ะ
ครับพี่น้อง FC เป็นสงสัยอายุสังขารครับกาเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
ขอให้ลง
พี่น้องเลยนะ
เชิญทางนี้ค่ะ เอาของฝากค่ะ
ค่ะ
เอามานี่อันผู้ใหญ่ทำซ่ามีในรถคนมาบอกแล้วเลยเนาะดีมาก
โอ้ยทำไมถูกใจจังสีชมพูขอบคุณค่ะ
คิดฮอดเด้อ
เอ อ กินทอดค่ะ
ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึงนะคะ
เออ เออค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ต่อไปนี้พบกับ
ขอบคุณมากมาย
ค่ะ
ท่านสมชายไพรบรรพตผู้ใหญ่บ้านแห่งด่านม่วงคำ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 
อุ้ย ทำไมสีเดียวกันกับเสือเลย
เป็นก็ได้ด้วยค่ะ
ไม่เอา
นมัสการท่านพระครูนะครับ
ไปแล้ว
ท่านลุงพลป้าแตนนะครับยูทูบเบอร์นะครับ
อ้าว ทำไมได้สีเหมือนกันหมดเลย
พี่น้อง ชาวบ้านทองคำครูบาอาจารย์พระอาจารย์นะครับที่ อ่าเมื่อนี้นะครับก็
พออ่าพอโตมาก็แยกที่แยกทางมาเจอกันเมื่อ
ถือว่า อ่าบุญกฐิน
แม่พี่
บ้านเฮานะครับก็ได้
เนี่ย
อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับในการ
ผมเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี่ก็
อ่าถวายกฐิน
ไม่ไม่มี
ป้าแตน
นะครับ
ใครกินแล้ว
หรือ
ไม่มีใครกินแล้วเอาไป
พี่น้อง
เท้าเนี่ย
ฝากเด็กที่บ้านกกอกเอาไปหมดเลย
เขาเรียกว่าสร้างโอก
ตอน
ค่ะ
าส
นี้ก็กำลังอ่า
เราชอบทำบุญ
เอาไปหมดเลย
นะครับ
สมัย
ค่ะ
กำลัง
ไอ
อ่า
ชาติก่อนหรืออะไรมีบุญ
นับนะครับนับยอดกฐินอยู่
ปีนี้
เอาปีนี้
นะครับ
ชาตินี้ก็เลย
เอาชาตินี้ก็มี
ชาตินี้ก็มียิ่งมี
ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งทีมงาน
เออ
สังเกตดูเลยแต่ละงานแต่ละ
นะครับ อ่าลุงพลป้า
ทำไมได้
วัดเอ่ย
แตน
สีเหมือนกัน
อ่ะที่ยูทูบ
ยูทูบเบอร์นะ
หมดเลย
เบอร์ไปถ่ายรูปเนี่ย
ครับที่เป็น
เนี่ย
อ่า
นะครับผม
เราได้สีเหมือน
สะพานบุญ
แน่นหนา
กันเลย
นะครับบอกบุญไปยัง
ฝาคั่งเพราะว่าบารมี
FC ต่างๆนะครับได้ร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้า
มีบารมี
บ่มีบารมีเสียบุญได้สิ
ภาพกฐินสามัคคี นะครับของบ้านนาคำ
ใช่ใช่ สุดยอด
นะครับ
คือพระครูหลวงวัดสเบกเนี่ย
ในครั้งนี้นะครับ
ขอให้ทำความดีตลอดไปนะครับป้าแตนลุงพลขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
นะครับขอขอบคุณนะครับทั้ง อ่าพี่น้องบ้านเฮาทุกท่านนะครับที่ได้
ขอให้บ้านกกอกเจริญรุ่งเรือง
อ่าร่วม นะครับเป็นเจ้าภาพกฐิน
หมักตัวนี้
อ่า
สามัคคี
เนี่ยคือใหญ่ได้เนี่ย
พรหรืออะไร
ตลอดถึงอ่า
ยูทูบเบอร์ทุกคนก็ขอให้อยู่ดีมีแรง
แม่โก้นะครับแม่โก้ผู้เจอรัก
ขอบคุณค่ะสวัสดี
มีความสุขทุกท่านนะครับ
พี่น้องนะครับที่
ค่ะ
อ่าได้ส่งพาเข้าพาน้ำอ่าได้อยู่ได้กินนะครับอ่า
ยูทูบเบอร์ไปทำบุญ
ในงานเดินไปได้นะครับกับแม่โก้ก็เป็นผู้เจอสำคัญนะครับที่
พร พร เป็นคลื่นแม่เหล็ก
ได้สอยกันอ่า
เป็นกระแสแม่เหล็ก
ใน
ตัวหนึ่ง
อ่า
กระแสแม่เหล็กตัวนี้
หาอันอยู่อันกินนะครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดเป็นกระแสแม่เหล็กแต่มันเป็นกระแสจิต
อ่า ในงานสมบูรณ์นะครับ
มันจะเป็นพลัง
อ่าพูดพลที่ว่าสมบูรณ์พูดพลล่ะวันนี้นะครับอ่าอิ่มบุญ
มันจะเป็นพลังส่งเสริม ทุกคนที่น้อมเข้าไปในตัวนั้น
นะครับ
มันจะเป็นพลังส่งเสริม
อิ่มท้อง บ้านเฮานะครับที่ได้ฟังหยอดแล้วโอ้ยนะครับหยอดสูงนะครับหยอดสูง
อืม ที่เหลือเดี๋ยว
นี่
นะ
นี้ฮะ
คือเสียเป้าครับ
ครับกฐินปีนี้
เคยทำงานอิสราเอล
ก็โดยบุญ
หรือต่างประเทศมาก่อนบ้านแกอยู่ครั้งแรกสอง
บารมีของลุงพลนะครับป้าแตนนะครับยูทูบเบอร์นะครับที่เป็น
เออมัน
ที่ไปนอนเมื่อคืน
การบุญเฮอ พี่น้อง
นอนรับอยู่บ่
นอนหลับสบายดีครับ
พี่น้องบ้านเฮานี่แหละนะครับพี่น้อง
ฝันดีใครได้ลงเลขดีกับบอก
ปันคือที่นะครับ
โอ้
ย่านเพิ่นนอนมารับเมื่อคืนโอ้ยข่อยว่า
ที่ ได้ทราบข่าวทราบข่าวนะ
โอ้ยนอนสบายกัน
ยุง
ครับได้
พ่อ
เขาก็กัดเพิ่นนั่นบ่มีมุ้งอะนะแต่
อ่ามาทำบุญนำนะครับได้
บ่มี
แต่เปิดแอร์
ชวนกัน
ยุงจักโต
ไว้ให้อยู่
มานะครับอ่าหยอด
เอาป้าแตนสวย
เสือเสือโทรศัพท์ตาย
ปีนี้นะครับก็ยังไม่นิ่งนะครับ ยังไม่นิ่งนะครับ ยังไม่นิ่ง
ถ้างั้นพวกหนูก็ลากลับเลยนะคะคุณพ่อ
ยังเป็นสปับสมมติเบิ่งอีกนะครับ
ครับผม
เพราะว่าสมมติอีปั๊บไป
ขอบคุณหลายๆมาร่วม
ค่ะ
อ่า
เจอกันอีกเด้
สมมติเต็มเป็นเสาร์อาทิตย์พร้อมยังปรับไม่ได้นะครับ
เจอกันอีกเด้
เลย ป้าแตนนี่เล่า
ฉะนั้นก็ อ่าหยอดยังมีนิ่งนะครับที่แจ้งหยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า
สูงขึ้นสูงขึ้นเลยสูงขึ้น เนี่ยธรรมดาเลย ไม่ใช่ธรรมดานะคนนี้นะ
ในการก่อสร้างได้ยินลุงพลว่า
อย่าดูมันเผินดูคนนะ
เออ ที่ทยอยมาจนแล้วพละศาลานี่เพิ่นว่าเป็นดีเจอ
นี่ แท้ ของแท้
รถไปนอนใช้เมื่อคืน
มองนี่ล่ะพี่น้องเลย
บ้าน
นะครับเพิ่นมีป้ามีทิมเพิ่นว่าเออสิพ่อข่าว FC บอกข่าวไปเรื่อยๆเอาจน
บ้านสวนผมยังมีห้องว่างอยู่อีก หกเมตรคูณสี่เมตร
พ่อแม่ได้บุญนะมีมาคือเด้อต้องมาอีเจ้าน่ะ
ศาลาแล้ว นะครับ อันนี้ก็ อ่า สาธุสาการน้ำเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นมี FC นะครับที่ร่วมทำบุญนะครับสร้างศาลาการ
ดีใจดีใจ
ขอบคุณมากครับ
เปรียญวัดพระธาตุคำของเฮา
ค่ะ
อย่าลืมประกาศหาเกิดผมนะ
นะครับ แล้ววันนี้พี่น้องนะครับแล้ววันนี้ละแรงศรัทธา
ผู้ใดเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดจาก
เกือบหรือเกือบ
อ่าพ่อแม่พี่น้องตลอดถึง
เกิบเกิบ
FC ต่างๆ
มีคนฝากความ
ถ้าเกือบหายแสดงว่ายังไม่หาย
หน้าพาพอที่ประกาศมานะ
โอนเข้ามากอะไรนะครับที่ได้มาแจ้ง
ค่ะ
ยูทูบเบอร์
สื่อกับนี่นะครับ
มีแต่คนหล่อๆมีแต่คนสวย
ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่าน
ขอบคุณ
ๆทีม
นะครับ
ค่ะ
งานของ
ที่ได้ร่วม
การร่วมงานนะครับทุก
ป้าแตนลุงพลเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายครับของพี่น้องบ้านเฮาคณะกรรมการ
มีแต่คนสวยๆมีแต่คนหล่อๆ เพราะว่าบ้านด่านม่วงคำ
กฐินสามัคคีนะครับ
มีชื่อเสียงเรื่องไอ้ กล้าต้นไม้นะครับ
ที่ได้ร่วมกันนะครับ
แล้วก็ลุงพลก็เป็นญาติพี่น้องอยู่
ในทางงาน งานรุ่ล่วงไปด้วยดี
ก็ดีใจครับดีใจ
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
พอท่านท่านย้องอะนะย้อง ย้องอะ
นะครับสิ่งเลิกขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ย้องคืออย่างคุณจักรครับ เห็น
สิ่งเลิกที่ไม่ดีนะครับ
มีแต่คนสวยๆบนดอนเลยพอประเสริฐปัจชดชัยที่พูดเมื่อกี้น่ะ
เออห่างหายไป นะครับนั่นเป็นสิ่งดีๆ เป็นสิริมงคลมาแก่อ่าชีวิตนะครับเงินไหลนองทองไหลหลังให้นั่งเป็นเศรษฐีเงินล้านอ่ามั่งมีสีสุดสาธุครับอ่ะท่านพอประเสริฐนะครับเป็นที่มีเลยเนอกมาว่าเอาเชิญครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับทุกผู้ทุกคนพี่น้องบรรดาพี่น้องที่มาร่วม
กับ ให้ตะกร้าพวกเราคนละหนึ่งใบหนึ่งใบนะคะสวยด้วยนะคะ
เอ่อเอ็ดบุญกฐินทุกผู้ทุกคนนะครับ
สีหวานแววเลยยายจะไปถูที่กรุงเทพนะคะ
ขอบคุณหลาย ๆ เมื่อกี้ผมก็ลงไปทางเตอร์ทางเตอร์พบกับยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เอ่อคุณลุงเป้าเอ่อเสี่ยเป้า เสี่ยเป้าก็อยู่กับยูทูบเบอร์นะครับ เมื่อมีลายมาอยู่น้ำกัน แล้วก็ไปทางด้านหลังก็มีทีมงานเครื่องเสียงขอบคุณเครื่องเสียง
เพิ่นบอกว่าใครอยากได้กล้วยเอาเลย
เอ่อเสี่ยธวัชชัยนะครับเสี่ยธวัชชัยพร้อมคณะ ท่านผอธีระพราชม
ผู้ใดอยากได้กล้วยเอาเลย
พร้อมทีมงานท่านร้อยเอกสนองเสรัตน์ครับเคยบรรดาล
ฮะ
เคยบรรดาลร้อยเอกสนองเสรัตน์ก็ไม่กลับบอกว่าจะอยู่อ่าให้กำลังใจตลอดนะครับ ขอบคุณท่านร้อยเอกสนองแสนรัตน์อ่าขอบคุณเอ้ยใหญ่ยางขึ้นมานี่เอ้ยใหญ่เจ้าของโคกน้องนา
ต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยนะคะ FC นะคะ
อ่าคนขยันคนเก่งไปไปหน้าร้านตึกกินแต่ปลาเอ้ยใหญ่ปลาไม่ยืดแล้วว่า
อยู่ขอบคุณยูทูบเบอร์ เห็นเกือบแล้ว ยกเลิกคำสั่งเด้อเลยว่า
ครับไอ้หมอคิมเนี่ยเอาใจเซอร์คุณครูคิมเนี่ยเอาใจเซอร์นะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต่อไปกับเก็บ
จอดทิศหมอง
เอ่อสถานที่
จอดลงทิศมอง
ขอบคุณคุณครูวิไลวันปัทชัยนะครับ คุณครูวิไลวันพูดตอน
ไปบอกป้าแตนเลย
เอาโกยมาสอยไอ้บุญป่าผมคนมาจะซองลบนะครับ มีแต่โกยเคอเยอะๆนะครับเคอเยอะๆเอาไปเหลอปลูกด้วยเอาเสือปุ๋ยไปเหลอมิได้เสือปุ๋ยไปเลยพุท
ขึ้นฝั่งนู้น
ปับ
ลงฝั่งนี้
โกยกันมาโลด
ประตูมันมีสามทาง
แล้วก็ได้เอามาทำบุญมานี่
ขึ้นทางหลังไอ้ครัวแล้วก็ขึ้นประตูนี่ขึ้นประตูนี่
การทำบุญครั้งนี้ก็ทำด้วยจิตใจ มีแต่ความทุกข์เจอแต่ทุกข์เจอที่ทำบุญด้วยกันขอบคุณ
อ้าว โอ้ยขอบคุณ
ลง
ท่านพอนาคนสวยคนเก่ง
ครับ ยกเลิกนะยกเลิกฟ้องยูทูบเบอร์
ยกใจบุญ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกิดมาเสียเกิดมาเนี่ยขึ้นอีกทาง ลงอีกทาง
เจ๊เป้าที่ให้ยูทูบเบอร์ประกาศว่าเกิบผมหาย ผมเห็นแล้วทีนี้ผมยกเลิก ยกเลิกแล้วไม่ต้องประกาศแล้ว
แสดงว่าเกือบหาย
เจอหายเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าแต่ไปแต่แต่ยังไม่หาย
เห็นแล้วครับ
เกือบหาย
ครับบริวารกันนำ
ขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้อมูลมากับปัจจัยปัจจัย
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคน
เพิ่นขึ้นทางโน้น
อยากบอก
เงินนะ
ลงทาง
อยากให้เอา
ครับ จากผู้พิมพ์มา
นี้
อยาก
มาจาก
เริ่มแล้วผม
อัน
เพื่อนๆ
อยากเอากล้วย
เพราะว่า
คือผู้พิมพ์
ให้
ว่า
มาจากเพื่อนๆ
มีบอกได้
มีแต่คนหล่อๆมีแต่คน
บริจาคสนับสนุน
กล้วย
สวยๆ
ดนตรีบริจาคต่างๆที่เพื่อนเห็นเฟซบุ๊ก
ขอบคุณนะคะ
ป้าแตนเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เงินมาหลายก็เซอร์
ค่ะ
ซ่องมากครับ